สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาดูวิธีการลง template ใน MT4 เวอร์ชันคอมพิวเตอร์กันนะครับ ซึ่งเราใช้บริการโบรกเกอร์ Lion อยู่นะครับ ก่อนอื่นให้เราล็อกอินบัญชีเทรดที่เราได้มีการขอ template ไว้กับทางทีมโค้ชนะครับ คลิกไปที่ไฟล์ด้านบนนะครับ แล้วเลื่อนเมาส์มาที่คำว่า log into trade account คลิก 1 ครั้งนะครับ แล้วกรอกเลขบัญชีที่เราขอใช้งาน template ไว้นะครับ กรอกรหัสผ่านนะครับ ตัวที่เป็น trading password นะครับ เลือกเป็น Lion Broker Limited Life นะครับ แล้วคลิก Login นะครับ ถ้าทำถูกต้องเลขบัญชีจะปรากฏด้านซ้ายบนสุดนะครับ เมื่อได้ แบบนี้แล้วให้เราพับหน้าจอลงโดยการคลิกขีดด้านขวาบนสุดนะครับ ตัว Minimize นะฮะ แล้วให้เข้าไปที่อีเมลของเรานะครับ หากเราหาไม่เจอว่าอีเมลมันอันไหนนะครับ ให้เราคลิกไปที่ด้านบนที่ Search นะครับ พิมพ์คำว่า template แล้วกด enter 1 ครั้งนะครับ จะขึ้น อีเมลที่เป็น template ขึ้นมานะครับ ให้เราคลิกเข้าไปนะครับ เราจะพบกับอีเมลที่เป็นไฟล์ template นะครับ เลื่อนเมาส์มาชี้ตรงนี้นะครับ จะมีปุ่มดาวน์โหลดอยู่นะครับ คลิกดาวน์โหลดจะปรากฏหน้าต่างขึ้นมาเพื่อให้เราเลือกตำแหน่งที่จะบันทึกไฟล์ในเครื่องเรานะครับ กด save นะครับ ด้านบนจะ มีแจ้งเตือนขึ้นมาว่าดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เอาเมาส์ไปคลิกที่ปุ่ม Show in Folder ตรงนี้ จะมีปรากฏหน้าต่างที่บันทึกไฟล์เอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟล์นี้นะครับในการส่งมันมีการย่อขนาดเพื่อ ความสะดวกในการส่ง เราต้องทำการ extract ออกมาก่อนนะครับทำได้โดยการคลิกขวาที่ template นะครับ แล้วเลือก extract all หรือ เลื่อนมาที่ WinRAR นะครับ แล้วเลือก extract here จะปรากฏไฟล์นะครับโฟลเดอร์ชื่อว่า MQL4 ตรงนี้นะครับ กลับไปที่ MT4 ของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิกไปที่คำว่าไฟล์เหมือนเดิมนะครับ แล้วเลื่อนเมาส์ไปที่คำว่า Open Data Folder ตรงนี้ คลิกแล้วจะมีหน้าต่างเปิดขึ้นมาให้เราเลื่อนมาด้านขวานิดหนึ่งนะครับ ปิดตัวของ MT4 ได้เลยนะครับ เราจะเห็นมีหน้าต่าง 2 อันนะครับ ทางด้านซ้ายนี้นะครับ จะมีตัวของโฟลเดอร์ MQL4 ที่เราได้จากการโหลด และ extract จากอีเมลนะครับ ให้เราลากฝั่งนี้นะครับ ไปวางไว้ในอีกหน้าจอหนึ่งนะครับ ในอีกโฟลเดอร์หนึ่ง โดยที่อย่าเอาไปวางทับใน MQL4 ด้วยกันแบบนี้นะครับ ให้ลากมาที่พื้นที่ว่างๆแบบนี้ แล้วปล่อยนะครับ จะขึ้นมาให้เราเลือกหัวข้อแรกนะครับ replace the files in the destination นะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราปิดหน้าต่างทั้งหมด แล้วทำการเปิด ตัวของโปรแกรม MT4 ขึ้นมาใหม่ ทีนี้พอเราเปิดขึ้นมานะครับในหน้าจอเทรดต่างๆ ซึ่งเราอาจจะตั้งค่าสีต่างๆ ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อการเปิดใช้งานตัวของ template นะครับ ด้านซ้ายตรงคำว่า Navigator ตรงนี้ จะมีแถบ Navigator ตรงนี้ ให้เราเลื่อนเมาส์ไปที่เครื่องหมายบวกด้านหน้าคำว่า Indicator นะครับ คลิกเครื่องหมายบวกนะครับ มันจะมีเมนูขยายออกมา เลื่อนลงมาด้านล่างเรื่อยๆนะครับ จะเจอ 4 หัวข้อด้วยกันที่มี DED หรือเด็ดเนี่ยนะครับ อยู่ด้านหน้าแบบนี้นะครับ ให้เราลากแต่ละหัวข้อไปวางไว้ในหน้าจอกราฟนะครับ แล้วกดโอเคแบบนี้นะครับทำแบบนี้ทั้งหมดเลยทั้ง 4 อันนะครับ เสร็จเรียบร้อยเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ คลิกเครื่องหมายบวกข้างหน้า Expert Advisors ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วดับเบิลคลิกที่คำว่า เด็ด Academy นะครับ แล้วกดโอเคนะครับ ฟังก์ชันทั้งหมดก็จะเข้ามาอยู่ในหน้าจอนี้เรียบร้อยนะครับ หากใครมีปัญหาว่าปุ่ม Close All มันล้นหน้าจอไปทางขวานะครับ ให้เราเลื่อนเมาส์มาตรงเนี่ยระหว่างช่องหน้าต่างตรงนี้นะครับ ให้เป็นลูกศรซ้ายขวาแล้วเลื่อนนะครับกระชับพื้นที่ไปทางด้านซ้ายนะครับ เราก็จะได้ปุ่ม Close All นี้ขึ้นมาครับ ทีนี้หากเราต้องการใช้ในการเทรดกับคู่เทรดอื่นๆนะ ให้เราคลิกขวาที่เราตั้งค่าไว้เรียบร้อยแล้วตรงนี้นะครับ พื้นที่ว่างๆนะ แล้วเลื่อนไปที่ Template นะครับ คลิกที่คำว่า Save Template แล้วตั้งชื่อ Template เอาไว้นะครับ สมมุติเราตั้งเป็น Template เด็ดละกัน DED อย่างนี้นะครับ กด Save นะ อ่ะพอเราเปิดคู่เทรดอื่นๆ ยกตัวอย่างเช่นอ่ะเปิด EUR USD อ่ะคลิก chart window ขึ้นมานะครับ สีไม่เป็นตามที่ต้องการ template ไม่มานะครับ ให้เราคลิกขวาแล้วเลื่อนไปที่ template นะครับทำการคลิกที่ template ที่เราตั้งชื่อเอาไว้นะครับ ก็จะปรากฏ template ในหน้าเทรดนี้ให้เราใช้งานได้ทันทีนะครับทำแบบนี้ได้ทุกๆอันเลยนะครับ ทีนี้หากว่าเราต้องการที่จะปิด ตัวของ template เฉพาะคู่นี้เฉพาะหน้านี้นะครับ ให้เราคลิกขวานะครับ นะให้เราคลิกขวาแล้วไปที่ ตัวนี้นะครับ indicator list นะแล้วคลิก เลือก delete ทีละอันนะครับ อันนี้จะเป็นการปิดตัวของ template ลงไป แต่ถ้าใครไม่ต้องการปิดก็ไม่ต้องทำแบบนี้นะครับ อีกอันหนึ่งนะครับ คลิกขวาแล้วเลือกไปที่ Expert Advisor ตรงนี้แล้วคลิกที่ Remove อันนี้จะเป็นการปิด template ทั้งหมดนะครับในหน้าจอนี้ แต่หน้าจออื่นจะยังอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการ ลงตัวของ template ทั้งหมดนะครับ ส่วนวิธีการใช้งานว่า template ตัวนี้ช่วยให้เราดูเข้าออก ออเดอร์ยังไงนะครับ จะเป็นการใช้งานในอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ